สวัสดีค่ะทุกๆคน หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีเนาะจ้า ส่วนแรกอะสบายดีล่ะค่ะ อัน <laughs> ฉากหลังค่อนข้างสิหรูแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าบ่จักราวตากผ้าบ่จักไม้แขวนผ้าบ่จักผ้าเช็ดตัวเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือเป็นอีกเป็นมุมของอ่าที่เก็บของที่แหละที่เฮ็ด handmade เนาะค่ะเนาะ ที่เป็นงานของแหล่ทั้งเบิดเลยจ้ะ วางอยู่บนนี้เป็นรกๆอยู่จ้ะ กะค่ะ กะคลิปนี้กะอันแหล่ก็จะมาอ่าพาเพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าช่วงที่แหล่พ้นการกักตัวสิบสี่มื้อแล้วนี่แหละเฮ็ดหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอ่าช่วงสิบสี่มื้อแรกนี่แหละบ่กล้าจับบ่กล้าแตะต้องอิหยังเลยค่ะ เพราะว่าเราก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะว่าเรามีเชื้อหรือบ่มีเนาะจ้ะ พอจากพ้นการกักตัวสิบสี่มื้อแล้วนี่แหละก็เริ่มจับนิดๆหน่อยๆค่ะ เริ่มเฮ็ดนั่นนิดหน่อย พอพ้นยี่สิบเอ็ดมื้อแล้วแหละก็เลยอ่ามานั่งถักอ่าสร้อยข้อมือเป็นการทบทวนความจำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีบางอันที่แหล่บ่ทันได้เคยเฮ็ดอย่างเช่นพวกกุญแจนี่ค่ะ พวกกุญแจแหล่ก็บ่ทันเคยเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ พวกกุญแจที่แหล่เฮ็ดนะตอนมีหลายอันอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้มีหลายลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้าว่าช่วงที่พ้นระยะการกักตัวของแหล่นี่ หลังจากนั้นแล้วแหล่เฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งเลยจ้า ค่ะ ทางเบิดนี้ก็อ่าเป็นหน้าตาที่แหล่เฮ็ดไว้ในช่วงที่พ้นระยะการกักตัวเนาะจ้ะเนาะ อ่า เริ่มจากตัวนี้เนาะจ้ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นพวกสร้อยข้อมือตัวอักษรเนาะค่ะ อ่า จะเป็นชื่อคนค่ะ ชื่อคนแหน่ เป็นคำอ่า คำเว้าที่มันเป็นฟังแล้วดูดีแหน่ คำว่า lucky ลา happy เนาะค่ะเนาะ อ่า ตัวอักษรพวกนี้นี่แหละจะซื้อมาไว้ตั้งแต่ปีแรกๆที่แหล่ฝึกเนาะค่ะเนาะ แต่แหล่ก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังเป็นชิ้นเป็นอันอยู่จ้ะ แหล่ก็เพิ่งจะมีเวลาได้เฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงแรกๆแหล่ก็คาแต่ฝึกอันที่เป็นลูกปัดสีเงินสีทอง แล้วก็ลูกปัดหินสีเนาะจ้ะเนาะ ค่ะนี่ล่ะ ก็เลยแหล่ก็เลยลองเฮ็ดไว้มั้งค่ะ ก็มีหลายค่ะ มีทั้งแบบแบบผูกแล้วก็แบบปรับรูดเนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบปรับรูดเนาะจ้ะ ก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะ เชือกที่แหล่มีมันก็จะมีแค่เชือกคอตตอนเคลือบเนาะจ้ะ แล้วมันก็มีบ่หลายสี อ่า ไอ้พวกสีสันม่วนนี่ คือเป็นเชือก อ่า คล้ายๆเชือกไนลอนน่ะจ้ะ แล้วก็เอามาเฮ็ดมันจะเป็นสีสันให้มันตัดกับสีดำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นสร้อยข้อมือ เป็นชื่อของคน แล้วก็เป็นชื่อของ เป็นคำพูดที่ให้กำลังใจ ให้เป็นคำอวยพรน่ะค่ะ ก็หลายอันอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ชื่อ Joy เนาะค่ะ อ่า อันนี้ก็ Enjoy ค่ะ Enjoy อันนี้ก็คำว่า Best เนาะค่ะเนาะ จะสลับสีเนาะจ้ะ ค่ะ แล้วก็จะมาอีกแบบหนึ่งคือแบบนี้จ้ะ อันนี้เป็นแบบแหล่ลองเฮ็ดเนาะค่ะ ก็มีแค่อันเดียวค่ะ แล้วก็อันนี้จ้ะ อันนี้แหละก็จะลองเฮ็ดเบิ่งคือกันค่ะ ก็มีอันเดียวคือกันจ้ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกอ่าพวงกุญแจเนาะค่ะเนาะ พวงกุญแจนี่แหละเพิ่งจะฝึกเฮ็ดเนาะจ้ะ แล้วก็ยังบ่ทันได้มีไอเดียว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดแบบเป็นธรรมดาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งเพื่อถูกใจคนอื่นเนาะค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็เฮ็ดแล้วก็จะใส่กระดิ่งนำจ้ะ ใส่กระดิ่งนำ อันจะเป็นอันนี้ก็มีค่ะ ที่แรกเคยเฮ็ดเป็นรูปแมงป่อง เอ้ย แมลงปอไว้เนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็จะมาใส่พวงเบิ่ง ก็จะกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบสายดาร์กนิดหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่มสีสันของกระดิ่งเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ ขออภัยด้วยค่ะ กล้องก็ค่อนข้างจะมืดค่ะ เพราะว่าข้างนอกเดี๋ยวแดดเดี๋ยวลมอยู่จ้ะ ฝนก็ครึ้มๆเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ สำหรับพวงกุญแจนี่แหละบ่ทันได้มีไอเดียที่จะเฮ็ดแบบหลายรูปแบบเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแหล่ลองเพิ่งจะเคยฝึกค่ะ เดี๋ยวอ่าถ้ามื้อใดแหล่ได้เฮ็ดอีกแหล่ก็จะมาชวนเพื่อนๆเฮ็ดไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นรูปการ์ตูนค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปดาวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะก็มีหลายอันอยู่จ้ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอ่าเป็นสร้อยคอเนาะค่ะเนาะ สร้อยคอแบบนี้นี่แหล่ก็จะเคยเฮ็ดไว้หลายอยู่จ้ะ นี่จ้ะ เคยเฮ็ดไว้หลายอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้นี่สิเป็นแบบที่แหล่ฝึกใหม่เนาะค่ะ อ่า แหล่เคยลงคลิปไปแล้วว่าแหล่ไปซื้อหินมาเนาะค่ะ ตอนแหล่อยู่ออสเตรเลียเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เลยมาลองเฮ็ดคือจั่งใน YouTube ที่เพิ่นพี่ๆเพิ่นเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่งเฮ็ดได้อันเดียวค่ะ มันก็ยังบ่สวยปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ฝึกเฮ็ดอีกอยู่จ้ะ เพราะว่าอ่าอันนี้แหละก็ต้องใช้สมาธินิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแหล่ยังบ่เคยเฮ็ดเลย อันนี้คืออันแรกเลยค่ะ ตั้งแต่ซื้อหินมาตั้งแต่รู้จักวิธีเฮ็ดอันนี้อันแรกที่แหล่เคยเฮ็ดเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าแหล่จะลงอ่าคลิปตอนที่แหล่ทำให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันที่แหล่ทำสองอันนี้แหล่บ่ได้อัดคลิปไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเฮ็ดอันนี้กันจ้ะ ค่ะ คลิปนี้แหล่ก็แวะมาทักทายเพื่อนๆอ่าพาเพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าช่วงที่แหล่พ้นระยะการกักตัวแล้วแหล่ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดหยังไปไสบ่ได้ก็ก็มาเฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดเผื่อไว้เนาะค่ะ เพื่อว่าอ่าเกิดสถานการณ์มันดีขึ้นเพื่อแหล่ได้ไปลองวางขายตามตลาดนัดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแล้วว่าแหล่ก็สิมีเพิ่มขึ้นหลายอันอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็คลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่รับชมจนจบ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาฝึกเฮ็ดอันนี้กันจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ